ที่เป็นห่วงถ้าเป็นญี่ปุ่นที่มาลงทุน ถ้าเกิดค่าแรงสูง บางทีเขา ยกขบวนทั้งหมดเนี่ยไปลงทุนที่เวียดนาม อันนี้มี อย่างง่ายๆพวกเสื้อผ้าอะไรเนี่ยตอนนี้ ไม่ต้องขึ้นค่าแรงก็ไปเวียดนามไปแล้ว คือพัฒนาเศรษฐกิจสำคัญที่สุด การพัฒนาเศรษฐกิจไม่ใช่ขึ้นค่าแรงสุด เป็นแบบนั่นอยู่เราต้อง พัฒนาเศรษฐกิจให้คนมีการศึกษาให้คน มีงานทำ ให้คนไม่ได้ว่างงาน เช่น ทางด้านเกษตร ถ้าเราพัฒนาเรื่องเกษตรให้ราคาสูงขึ้น คนที่ทำเกษตรก็ไม่ได้ไหลเข้าทางอุตสาหกรรม มันก็จะ ทำให้เศรษฐกิจไม่คนมีคนว่างงาน แต่ตรงกันข้ามถ้า เกษตรลดลง คนก็หนีจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมันก็เจอปัญหาว่าค่าแรงต่ำสุด แต่ถ้าเรา แทนที่จะ ปรับปรุง ให้ ค่าแรงเพราะว่าปรับปรุงค่าแรงเนี่ยนะ มันจะทำให้ ท่องเที่ยวเราเสียหาย คนที่มาเที่ยวเขาก็มองว่าเมืองไทย อาหารดี ค่าครองชีพดีง่าย แต่ถ้าเรายก ค่าแรงสูงขึ้นสูงขึ้น ก็เหมือนกับอเมริกา ทั้งเม็กซิโกคนไหลเข้ามาประเทศ อันนี้สินี่ปัญหา